ฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคน เรื่องมันมีอยู่ว่าใบได้เข้าไปเล่นเกมคนเดียวมา พอลงไปถึงพื้นเนี่ยใบก็รีบไปฟาร์มของเลยค่ะตาม step แต่นี่ตอนแรกตกใจคิดว่าเป็นบอทแต่ทุกคน <laughs> เขายิงใบตุยเลย ชุดแบบนี้มันบอทไม่ใช่หรอ แล้วใบก็ได้เกิดใหม่ค่ะ พอเกิดใหม่รอบนี้ก็วัดใจลงที่เดิมไปเลยสิคะกะว่าจะไปเก็บของตัวเองอันเดิมอะแล้วก็จะไปเอาคืนด้วย อยู่ไหนนะอ้อนั่นไง เจอใบขี้แค้นแน่ นี่แน่ <laughs> เย่ล้างแค้นได้แล้วค่ะทุกคนโหก็คิดว่าจะแน่ แล้วในขณะนั้นเองทุกคน อยู่ๆใบก็เหลือบไปเห็นนี่ เดี๋ยวนะ ทุกคน บอททำอะไรอะ <laughs> นนบอททำอะไรอะแกนนบอทคลานได้ด้วยเหรอ แปลกๆนะ <laughs> เดี๋ยวนี้บอทเก่งขนาดนี้เลยเหรอ ไม่ได้ไม่ได้ แบบนี้ต้องศึกษาพฤติกรรม <laughs> แล้วหลังจากนั้นอะใบก็วิ่งตามน้องไปตลอดเลยค่ะ อยากจะรู้สิว่านอกจากนี้น้องทำอะไรดิ บอทอัปเกรดอะเนาะ <laughs> แล้วนี่ทุกคน น้องบอทมานั่งทำอะไรตรงนี้อะเดี๋ยวนะ หรือน้องเนี่ยอาจจะถูก setting มาให้เป็นแบบนี้เป็นรุ่นพิเศษทุกคน อุ้ยดูมียิงกันเองด้วย <laughs> เนี่ยทุกคนดูดิ น้องนั่งอีกแล้วอะหอยเพื่อน เดี๋ยวนี้เก่งนะเนี่ย <laughs> แอบเล่นดีกว่าใบด้วยนะ แล้วทุกคนดูดิ เนี่ย น้องนอนอีกแล้วอะนอนยิงด้วยนะเว้ย <laughs> ดูดิ <laughs> กระดึกเป็นตัวอะไรเลยดูดิ โอ้ย Free Fire เดี๋ยวนี้เจ๋งว่ะทำบอทยังไงให้สมจริง <laughs> แต่ก็ดีนะใบจะได้รู้สึกว่าใบอะยิงคนไม่ใช่ยิงบอท <laughs> รู้สึกมีพลังรู้สึกฮึกเหิมขึ้นมาเลยอะทุกคนดูดิน้องนั่งอีกแล้วอะเอ็นดูจังวิ่งวิ่งนั่งนั่งหลบอยู่หลังต้นไม้ <laughs> น่ารัก แล้วใบก็ตามน้องต่อไปค่ะทุกคน จนกระทั่ง นี่ อยู่ๆน้องก็หยุดยืนแล้วหันหน้ามามองใบขนลุกอะแต่ไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าปกติบอทยิงคนไม่ตายฮะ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 เดี๋ยวนะบอทตั้ง ice wall ป้า ตั้งสองครั้งด้วย เดี๋ยวนี้บอทตั้ง ice wall ได้จริงดิ เอาเอาลงไปนอน เอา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  what อะไรเนี่ย
แตงโม
<laughs> ไปโดนบอทยิงตาย ไม่นะ ไม่ ไม่ นี่มันไม่ใช่บอทแล้ว นี่มันผู้เล่นใหม่